16 มีนาคม 2565 ม33 ม39 ม40 ล่าสุดสถานะขึ้นเหมือนคนนี้ได้เงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท ดูด่วนเป็นคุณไหม วันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับผมสถานะที่คุณจะต้องได้นะเพื่อได้เงินในวันที่ 16 มีนาคม ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ หลักๆแล้วนะครับคือถ้าเกิดว่าสถานะคุณเหมือนคนที่ผมจะบอกในคลิปนี้นะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้เงินแต่ข้อสำคัญที่ผมได้บอกคุณหลายๆคลิปครับอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อจะรับเงินในโครงการนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับเรื่องสำคัญนะครับก็คือสถานะที่คุณจะได้เนี่ยคุณต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ของประกันสังคม คุณก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับพอเข้ามาในเว็บไซต์ จะมี2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่ม ทำงานกลางคืน และก็กลุ่ม คนที่เป็นอยู่ใน29จังหวัดนะครับ29จังหวัดก็จะเป็นม33 ม39 แล้วก็ม40รวมถึงกลุ่มที่เคยทบทวนสิทธิ์ตอนม33 39 40ที่ผ่านมาด้วยนะฮะ จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลยนะครับนะใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ผมจัด ทุกคนทุกท่านอยู่ในหมวดตรงนี้หมดเลยนะครับ วิธีการนะครับสำคัญคือคุณต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะฮะโดยผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าคุณเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของสถานบันเทิงนะหรือว่าคนทำงานกลางคืนให้คุณกดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับหลายท่านทราบดีอยู่แล้วกดเข้าไป พอกดเข้ามาก็มาหน้าตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับใส่ข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขรหัสความปลอดภัยนะครับให้ถูกต้อง บัตรประชาชนเนี่ยเลขอะไรก็ใส่ไป รหัสความปลอดภัย6ตัวก็ใส่ไปให้ถูกต้องนะฮะ จากนั้นก็กด ตรวจสอบสิทธิ์ตรงด้านล่างนี่เห็นไหมครับตรวจสอบสิทธิ์ กดเข้าไปได้เลยครับตรวจสอบสิทธิ์กดเข้าไป พอกดเข้ามาครับหลังจากที่คุณใส่ข้อมูลแล้วใส่กดตรวจสอบสิทธิ์ สถานะที่คุณจะได้นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ2ม33 39 40ทบทวนสิทธิ์ก็กรอกเหมือนกันเลขบัตรประชาชน รหัสความปลอดภัยและกดค้นหาหรือตรวจสอบสิทธิ์ไปได้เลยนะฮะพอกดเสร็จนี่ครับคือสถานะที่คุณจะต้องได้นะครับ เขาก็จะขึ้นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสถานะที่คุณต้องได้ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่โอนเงินวันที่11นะครับ สถานะถ้าเกิดคุณจะได้เงินในวันที่16มีนาคมตรงนี้ก็จะต้องขึ้นว่า16เดี๋ยวผมจะเขียนให้ชัดๆนะครับ ตรงนี้ต้องเขียนว่า16มีนาคม2565นะครับแล้วข้อมูลเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับอาจจะเป็นวันที่ 14 มีนาหรือไม่ก็ 15 มีนานะครับ เพราะว่าทางประกันสังคมเนี่ยมีอัปเดตต้นสัปดาห์ซะส่วนใหญ่นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้สถานะ 16 มีนาคมนะครับ จะโอนเงิน แบบขึ้นแบบนี้เลยนะ สีเขียวอย่างนี้ แสดงว่าวันที่ 16 มีนาคมคุณจะได้เงินนะครับ อันนี้เนี่ยง่ายๆ make sense เข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สถานะดังกล่าวแบบนี้นะฮะ คุณก็จะไม่ได้เงิน คิดง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ทีนี้เนี่ยคำถามที่มาถามว่าแล้วทำยังไงให้ได้สถานะสีเขียวตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันทำไปแล้วนะครับ เช่นถ้าเกิดคุณอยู่ 29 จังหวัด ถ้าคุณสมัครและจ่ายเงินเนี่ยภายในกำหนดเวลา เรียกได้ว่าคุณผ่านเกณฑ์แล้ว ยังไงยังไงคุณก็จะได้เงินนะครับ หน้าที่คือคุณต้องรอประกันสังคมอย่างเดียว ส่วนถ้าอยู่ในทำงานกลางคืนเนี่ย ถ้าคุณได้ทำการ ส่งเอกสารต่างๆ เพื่อยืนยันว่าคุณได้ทำงานกลางคืนจริงๆแล้วไปให้ทางประกันสังคมนะครับ แล้วประกันสังคมเขาตรวจสอบได้ ว่าคุณทำงานกลางคืนจริง คุณได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าที่ตอนนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือแค่ตรวจสอบสิทธิ์ และได้สถานะเหมือนคนนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างคนนี้นะครับ ที่จะได้ก็คือคนที่จะต้องได้วันที่ 16 มีนาคม 65 ถ้าได้สถานะแบบเหมือนคนนี้เนี่ย คุณได้เงินแน่นอนนะฮะ แต่ท่านก็จะสอบถามว่าสถานะนี้เนี่ยผมเขียนขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยสถานะประกันสังคมเขาอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลย รู้เลยนะครับว่าทางประกันสังคมเนี่ยเดี๋ยวต้องประกาศเรื่องนี้แน่นอนดังนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ให้ล่วงหน้าเลย เพราะว่า ประกันสังคมจ่ายจริงๆครับเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้และอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจ่ายเงินทางประกันสังคมเนี่ย จะจ่ายถึงสิ้นเดือนมีนานี้ มันใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ ผมรู้เลย ตอนนี้เขาเร่งจ่าย ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็จะต้องทยอยได้แน่นอนนะครับ เพราะทางประกันสังคมกำลังเร่งจ่ายเงินให้กับคนที่ยังไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้คุณจะได้เงินแน่นอนนะ สบายใจได้ครับ นี่คือข้อมูลครับที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลย ผมรู้เลยว่าทุกท่านต้องใช้ข้อมูลนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญ มากๆ หลายท่านอยากจะได้เงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทนะครับ ถ้าคนทำงานกลางคืนเนี่ยก็จะได้ 5,000 บาทนะ ถ้า ม33 39 40 29 จังหวัดนะครับ 10 บวก 3 จังหวัดเนี่ยก็จะได้ 2 เดือน ถ้า 2,500 บาทได้ 2 เดือนก็เป็น 5,000 ถ้า 5,000 บาท 2 เดือนก็เป็น 10,000 บาท แล้ว 16 จังหวัดก็จะได้ 1 เดือนนะครับม33 39 ก็ได้ 5,000 บาทนะครับ40ม3 ม33 ได้ 2,500 บาทนะม39 40 เนี่ยได้ 5,000 นะครับ จะเป็นการตามนี้เลยนะฮะ ดังนั้น วันนี้นะครับคุณลองตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าคุณดูคลิปนี้ก่อนวันที่ 16 มีนาคมเนี่ยให้คุณเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แนะนำครับให้ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 14 มีนา 15 มีนาเป็นไปได้ 16 มีนาช่วงเช้าๆนะครับ ก็ลองตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง ถ้าสถานะเปลี่ยนเนี่ย คุณได้เงินแน่นอนนะครับ สบายใจได้เงินเข้าแน่นอน แต่ถึงสถานะไม่เปลี่ยนนะครับ สิ่งที่ผมอยากฝากให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณผ่านแน่นอน ย้ำอีกรอบนะครับแล้วสำคัญมากๆคือการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารอะไรก็ได้นะฮะผูกด่วนเลยนะครับผูกเพื่อเตรียมพร้อม รับเงินจากทางประกันสังคมนะครับ พอผูกเสร็จเนี่ยประกันสังคมเขาก็จะรู้แล้วอ๋อคนนี้นะครับ คือมันจะมีบางกรณีด้วยนะครับบางท่านเนี่ยสถานะขึ้นแบบของเก่านะครับ แล้วยังไม่ได้เงินสักที ตรงนี้เนี่ยคุณจัดอยู่ในกลุ่มตกหล่นนะครับ ก็จะได้เงินเหมือนกันแต่จะได้ไปในกลุ่มตกหล่น กลุ่มตกหล่นในที่นี้คืออาจจะผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับทำให้ยังคงไม่ได้รับเงินอย่างต่อเนื่องเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้แล้วคุณจะไม่ได้อีกรอบแล้วนะครับจะได้แค่รอบเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงิน แต่ว่า เคยได้วันโอนเงินแบบนี้นะครับพอถึงวันโอนเงินแต่คุณไม่ได้เงิน ให้คุณจัดการอีกแก้ไขนะครับเรื่อง2เรื่องแก้2เรื่อง1คือลองเช็คบัญชีธนาคารของคุณดูว่าอัปเดตปัจจุบันหรือเปล่าบัญชีนั้นเนี่ยปิดไปแล้วหรือยังถ้าคุณเอาบัญชีที่ปิดแล้วไปนะครับโอนยังไงประกันสังคมก็โอนให้คุณไม่ได้เพราะบัญชีนั้นถูกปิดไปแล้ว กับข้อ2นะครับคุณได้ผูกพร้อมเพย์แบบบัตรประชาชนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่าการผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่ช่วยให้คุณได้เงินนะต้องผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนเท่านั้นถึงจะได้เงินนะครับ ผูกพร้อมเพย์กับ บัตร ประชาชน นะครับโอเคนะฮะนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลยผมรู้ว่าข้อมูลนี้เนี่ยสำคัญต่อทุกท่านมากนะครับถ้าเกิดคุณมีคำถามใดๆครับพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้หรือว่ากดที่คลิปนี้แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณทุกท่านจากหัวใจมาที่ติดตามกันมาตลอดนะครับนี่คือ ข้อมูลที่ต้องเรียกมาฝากกันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน และเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตามที่ผมบอกและขึ้นตามที่ผมบอกเงินเข้าแน่นอนนะครับแบบเหมือนที่ยกตัวอย่างเหมือนคนคนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม